สบายดีทุกคน มื้อนี้ก็สิไปงานลอยกระทงกันนะจ๊ะ เออ ก็เลยสิมานั่งท่าสาวๆกันเพื่อเพิ่นสิแล้วเนาะทุกคนเนาะ
แต่กัน
แล้วแล้วนะจ๊ะ ยังขึ้นมาท่าเพิ่นแต่งตัวอีกแต่งตัวแล้วก็ต้องนั่งรถนะจ๊ะทุกคน
แต่
เพื่อสินั่งรถไปฮอดงานเกือบเลิกทุกคนจ้ะ เออ มาในสุดท้ายเลยเนาะคิดว่าบ่ทันแล้วทุกคน
มาตอนแรก
ในที่สุดเฮาก็ทันเนาะ คิดว่าจะบ่มีคนแล้วนะจ๊ะมาถึงแล้วก็เกินคาดเนาะทุกคนเนาะ
แต่ คนหลาย
หลายเนาะทุกคน เกือบบ่มีทางย่างนะจ๊ะทุกคน โอ้ยข้าวหน้าฮู้แล้วทุกคน
ค่า
เฮามาดึกก็ได้เนาะ อันนี้ฟ้าวบ่ทันหั่นน่ะ
ย้าน
ย้านเพิ่นเลิกก่อนเนาะ อุ้ยฟ้าวแท้ฟ้าวว่าทุกคน ข้าวหน้าฮู้แล้วฟ้าวนะทุกคน
ขนาด
มายังพากันโซฟีต่อนะทุกคน กว่าเฮาจะไปลอยกระทงเด้อก็คือพวกสาวๆที่มาด้วยกันเนาะทุกคนเนาะมากันหกคนเด้อทุกคนเด้อ
อันนี้ มื้อนี้
หกคนนางข่อยเนาะ มีแต่สาวๆนะทางเฮาสิไปลอยกระทงแล้วเนาะทุกคนเนาะ
อันนี้ก็คือ
อุ้ยคนยังหลายคาดทุกคน
เกินคาด
แล้วก็ย่างไปเนาะทุกคน ไปจุดเทียนนะ เออ ให้เทียนเฮาไต่ไต่เสร็จแล้วเนาะ เฮาก็ย่างไปลอยกันนี่ก็คือบ่อนเฮาสิไปลอยกระทงเนาะทุกคนเนาะ
อัน
อุ้ยคนก็ยังหลายเนาะทุกคนเนาะ แต่ว่ามันก็บ่มาฮอดตอนสุดท้ายแล้วนะจ๊ะทุกคน ไปแล้วจ้า ค่อยสิไปลอยกระทงแล้วเนาะ บ๊ายบาย